It's the way you leave so quickly, so nobody sees you and me alone. It's how you treat me so differently when we're out with your friends and when we're home. I wish I
เล่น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 
ถ่ายวิดีโอ
เล่นเล่น
อัดทำไม
ตาชาญ
ตาชาญบ้านกกอก
บ้านกกอก
กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆหลานๆลูกหลาน มาเด้อมากินน้ำกัน โอ้ยผมงืดแท้พอเท่าเลย อาจารย์บ้านกกอก
ไม่ใช่ตาชาญบ้านไร่เกษมสุข
อาจารย์บ้านสะปัง ตาชาญกินข้าวยังมีคนดูนะ คนดูเป็นหมื่นอ่ะ
แล้วทีนี้นี่ตาอะไร
อันนี้หลวงเอียด
ดูสิว่าหลวงเอียดกินข้าวจะมีคนดูไหม ไม่มีคน
ลุงพลกระโดดน้ำยังมีคนดูเลยลุงคนดูเป็นหมื่นนะ
บาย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 
It's the way you leave so quickly, so nobody sees you and me alone. It's how you treat me so differently when we're out with your friends and when we're home. I wish I could publicly love you. I'd call.